อยากเป็นนักเรียนนายเรือก็เพราะว่าคุณพ่อของผมเป็นทหารเรือครับ ผมได้เห็นวิถีชีวิตของทหารเรือ ได้เห็นถึงความเป็นสุภาพบุรุษทหารเรือ และที่สำคัญก็คืออาชีพทหารเรือเป็นอาชีพที่มีความมั่นคง ทำให้ผมมีความฝันตั้งแต่เด็กว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นทหารเรือ เพื่อทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนให้ได้ครับ กำลังพลของกองทัพเรือได้รับโอกาสจากกองทัพเรือมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านสวัสดิการ การพัฒนาความรู้ ความชำนาญในหน้าที่ มีการให้ทุนการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ การส่งกำลังพลไปฝึกอบรมในต่างประเทศนะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมเคยได้รับโอกาสเดินทางไปรับเรือหลวงพุทธเลิศหล้านภาลัยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทำให้มีโอกาสได้เปิดโลกทัศน์ ได้รู้ถึงเทคโนโลยีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับที่เราจะนำกลับมาประยุกต์ใช้ในการทำงานของเราครับ โรงเรียนนายเรือเนี่ยมีสาขาวิชาให้เลือกเรียนหลากหลายครับ เช่น วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมอุทกศาสตร์ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเลือกเรียนสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ซึ่งเป็นพรรคนาวินนะครับ เมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือแล้ว ก็ทำหน้าที่เป็นต้นหน ต้นปืน ต้นเรือ เรื่อยไปเรื่อยๆครับจนถึงตำแหน่งผู้บังคับการเรือ จากนั้นก็จะมีโอกาสได้เป็นผู้บริหารในหน่วยงานต่างๆของกองทัพเรือตามลำดับ ปัจจุบันผมอยู่ที่ประเทศสเปนครับ ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงมาดริด เป็นผู้แทนของกองทัพไทยในการประสานงานส่งเสริมความสัมพันธ์กับฝ่ายทหารของประเทศสเปน เป็นที่ปรึกษาของท่านเอกอัครราชทูตเกี่ยวกับกิจการทหาร ทำหน้าที่เชื่อมความสัมพันธ์กับผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารของประเทศอื่นๆ ที่มาประจำการอยู่ในประเทศสเปน และหน้าที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ได้ทำหน้าที่ดูแลน้องๆ นักเรียนนายเรือ ที่ได้มีโอกาสได้รับทุนการศึกษามาศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนายเรือของประเทศสเปนครับ ผมภูมิใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือ กองทัพเรือเปรียบเสมือนคุณครูท่านหนึ่งครับ ที่สอนให้ผมมีความอดทน มีความเข้มแข็ง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และทำให้ผมได้มีโอกาสได้เห็นโลกกว้าง ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ สมกับคำที่ว่า Join the Navy to see the world มาเป็นนักเรียนนายเรือกันนะครับ